สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าอ้อนจะมาเล่า หรือว่าจะมามาบอกเพื่อนๆว่าทำไมป้าอ้อนจึงต้องมาอาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ไหนๆป้าอ้อนก็ได้มีเพื่อนครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่มาเป็นเพื่อนกันนะคะ เอ่อป้าอ้อนดีใจมากเลยค่ะ เพราะในชีวิตก็ไม่เคยมีเพื่อนได้เยอะขนาดนี้เนาะ <laughs> ขอบคุณทุกๆท่านจริงๆเลยค่ะ ป้าอ้อนก็อยากจะมาแนะนำตัวสักนิดนึงคือไหนๆมีเพื่อน หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ ก็อยากให้รู้จักป้าอ้อน ว่าป้าอ้อนเป็นใครนะคะป้าอ้อนก็เป็นคนธรรมดานะคะ เป็นคนที่ไม่มีเงิน แล้วก็ทำไมถึงต้องมาอาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็ฟังเรื่องเล่าไปเรื่อยๆนะคะ คือป้าอ้อนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีลูกของตัวเองเป็นสาตั้งสามคนนะคะ แล้วก็ลูกก็กำลังจะเข้าเรียนมหาลัย มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งป้าอ้อนก็รู้ตัวเองว่ามัน มันไม่สามารถที่จะช่วยลูกได้นะคะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ป้าอ้อนก็ต้องสู้ค่ะ ในชีวิตป้าอ้อนจริงๆเป็นคนชลบุรีนะคะ เอ่อ ขณะที่เป็นสาวๆก็ทำงานที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง โรงแรมชั้นหนึ่งของในเมืองพัทยานะคะ คือโรงแรม Royal Cliff ค่ะ ขณะนั้นนะคะป้าอ้อนก็จริงๆนะก็เห็นฝรั่งมาตั้งแต่สาวๆแล้วค่ะ ไม่เคยสนใจ บอกตรงว่าไม่เคยสนใจ คือยังเป็นวัยรุ่นนะคะ แล้วก็หลังชีวิตแต่งงานป้าอ้อนก็ทำร้านอาหาร Food and Drink นะคะ เป็นร้านฟาสต์ฟู้ด แล้วก็มีกิจการของคุณสา ซึ่งเป็นคนไทยก็มีหลายอย่างอยู่นะคะ ก็เป็นพวกนวดแผนโบราณบ้างอะไรบ้าง หลังจากนั้นมาก็มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นแล้วกันเนาะ ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ไม่สามารถที่จะดำรงกิจการนั้นไว้ได้นะคะ เพราะว่า power ของเราไม่มีค่ะ เป็นผู้หญิงที่อายุก็ยังน้อยเนาะ อายุสักสามสิบฝ่าๆตอนนั้นเนาะ เอ้ย ยี่ ยี่สิบฝ่าๆ ซึ่งการทำร้านอาหาร การทำกิจการนวดแผนโบราณเนี่ย มันต้องมีหน่วยรัฐ เอ้ย หน่วยบางหน่วยนะคะ ที่เราจะต้องไปชำระเงิน ตลอดเวลาซึ่ง power ตอนนั้นน่ะมัน มันก็ไม่ไม่ดีเนาะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็ไม่เล่าต่อเนาะเล่าต่อมาว่า เราต้องรู้ชะตากรรมของตัวเองค่ะ ว่าเราจะดำเนินการในชีวิตอย่างไรนะคะเราจะสู้ชีวิต ได้อย่างไรนะคะในเมื่อเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ป้าอ้อนเป็นคนสู้ชีวิตค่ะ ไม่ยอมให้ใครดูถูกถึงบางครั้งมัน มันผ่านชีวิตแย่ๆมาเนี่ยมันเราจะเข้าใจชีวิตคนอื่นมากขึ้นนะคะ ป้าอ้อนก็เลย ต้องหาสามีต่างชาติ เพราะว่าต้องการมาทำงานต่างประเทศค่ะเพื่อไปซื้อคันเบ็ดตั้งสามคันนะคะ คันเบ็ดในแต่มหาลัยแพงมาก ฝ่าลูกทุกคนจะซื้อคันเบ็ดสำเร็จป้าอ้อนต้องใช้เงินเยอะทำไมป้าอ้อนถึงต้องมาหางานทำที่ต่างประเทศนะคะ แรกๆ ก็อยากได้แค่ว่ามาทำงานค่ะ มาทำงานลูกเรียนจบแล้วเราจะกลับบ้านแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆมันมีความโลภเยอะกว่านั้น <laughs> คือ เราก็ดันไปขอไอ้ เป็นพาร์ทน็อกเข้าค่ะคือ เป็นคน ของประเทศนอร์เวย์ เราก็ต้องจำเป็นจะต้อง เคารพกฎแล้วก็ปฏิบัติตามคือเรามี พาสปอร์ตของประเทศนี้เราก็ต้องอยู่ประเทศนี้ให้จำนวนกี่เดือนกี่เดือนหรือไปอยู่ประเทศไทยกี่เดือนกี่เดือนก็ว่ากันไปนะคะอันนี้ก็ยังจะไม่ให้ไม่ให้รายละเอียด ก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆว่า อีกอย่างหนึ่งคืองานค่ะ ป้าอ้อนได้งานประจำ แล้วก็เสียดายสิทธิ์ตรงนี้ค่ะคืองานประจำเนี่ย คนอายุเยอะแล้วสามารถที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพได้เผื่อพี่น้องคนไทยทางเมืองไทยได้ ซึ่งเราจะสละตรงนี้ไปน่ะมันมันค่อนข้างจะเสียดายค่ะ แล้วก็ เขาให้โอกาสเราเนี่ยทำยันแก่เลย เราก็ต้องทำงานตรงนี้ต่อไป ซึ่ง ไอการที่เราซื้อคันเบ็ดให้ลูกสามคันเนี่ยมัน มันมันดีมากๆเลยค่ะ พอดีลูกเราอ่ะจบ ก่อนโควิดนิดนึงค่ะ จบมหาลัยแต่มหาลัยนะคะทำให้ช่วงโควิดเนี้ยป้าอ้อนไม่ลำบากกับลูกเลยลูกสามารถที่จะช่วยตัวเองได้ทั้งสามคนนะคะนี่ก็คือโอกาสที่โอกาสดีของป้าอ้อนหรือเป็นอาจจะเป็นบุญเป็นวาสนานะคะที่ป้าอ้อนเสี่ยงชีวิตมาอยู่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ถามว่าทำไมป้าอ้อนไม่เอาลูกมาอยู่ ที่นอร์เวย์ด้วยเพราะว่าการที่เราเข้ามาแรกๆเราเพิ่งรู้จัก คุณสาได้แค่ประมาณหกเดือนป้าอ้อนก็จัดการ ขอเขาแต่งงานค่ะ มันเป็นเรื่องที่ป้าอ้อนไม่แคร์ <laughs> คือภาวะนั้นน่ะ เราจะไปแคร์คนดูถูกอยู่ทำไมล่ะคะ เพราะว่าการที่คนมาดูถูกเราเขาไม่ได้ให้เงินเรากินค่ะ ไม่ได้ให้เงินเราใช้ป้าอ้อนต้องยอมเสียน้ำตาทิ้งลูกมา ทุกวันเนี่ย ทุกวันน่ะบ้านป้าอ้อนอยู่อยู่ใกล้สนามบินนะ จำภาพตอนนั้นได้ดีว่า วิ่งไปดูเครื่องบิน เครื่องบินขึ้นทุกวันน่ะ แล้วก็ยืนร้องไห้แบบคิดถึงลูก ถ้าป้าอ้อนไม่คิดถึงว่า จะต้องมาหาเงินให้ให้ลูกไปเรียนหนังสือนะ ป้าอ้อนอยู่ไม่ได้ มัน <coughs> มันมีมานะตรงที่ว่าเราจะต้องทำเงินทำเงินทำเงิน <laughs> มัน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 เป็นพลังที่ให้เราอยู่ได้ในช่วงนั้นค่ะ จนสู้ชีวิตผ่านมาได้มาได้งานประจำ แต่ก่อนที่จะได้งานประจำน่ะป้าอ้อนมีเรื่องเล่าที่สนุกเยอะ เดี๋ยวป้าอ้อนจะเล่าในครั้งต่อไปแล้วกันเนาะ เพราะป้าอ้อนมาแบบเรียนหนังสือได้แค่หกเดือนป้าอ้อนก็ต้องรีบหางานแล้วค่ะ รีบหางานเพื่อจะทำเงินให้ลูกได้เรียนหนังสือเนาะ ซึ่งภาษาก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ได้ภาษาอังกฤษ พอมาเรียน พอมาเรียนภาษานอกก็ต้องเอาภาษาสองภาษาเนี่ย มันเอาไปบวกกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยอะ่ะ เราเราไม่เริ่มต้นตั้งแต่ เรียนภาษานอกเนาะ มันจะได้แบบชัวร์ อ้อนก็ใช้ภาษาอังกฤษกับภาษานอก ภาษาอังกฤษกับภาษานอร์เวย์รวมกัน มันก็เป็นการสื่อสารที่ไม่ค่อยดีเนาะ แล้วป้าอ้อนก็เรียนหกเดือน เริ่มหางานทำผสมกับการเรียนไปด้วย มีการฝึกเอ่อฝึกทำงานดูแลเลี้ยงเด็ก คือ barnehage ที่นี่คือโรงเรียนอนุบาลของเมืองไทยนะคะ แล้วก็ไปฝึกงานดูแลคนแก่ ก็ เดี๋ยวป้าอ้อนก็จะมีการเล่าในครั้งต่อไปนะคะ เพื่อเป็น story ของป้าอ้อนเพื่อให้เพื่อนเพื่อนได้รับฟังและแชร์ประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าอ้อนก็จะเล่าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เหตุใดทำไมป้าอ้อนถึงต้องมาอยู่นอร์เวย์ แล้วทำไมกลับบ้านไม่ได้สักทีนะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็อยากจะบอก ขอบคุณลูกขอบคุณเพื่อนที่หาสามีให้ แล้วก็ เหมือนว่าประสบความสำเร็จค่ะ คือมาเจอคนดี เพื่อนแนะนำให้เพื่อนพามารู้จัก จริงๆคลิปนี้นะอยากจะ มาขอบคุณเพื่อนๆไอ้ขอบคุณเพื่อนๆที่ได้มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็เราก็รู้จักกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งป้าอ้อนให้ถึงเส้นทางนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้สำเร็จทุกอย่างนะคะถ้าสำเร็จทุกอย่างแล้ว ป้าอ้อนก็จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนที่ หาคุณสาให้ ขอบคุณ บุญคุณของประเทศนี้นะคะที่ให้โอกาสให้เราได้ทำงานในในชีวิตตอนแก่ แล้วก็ จริงๆแล้วน่ะ ป้าอ้อนอยากอยากไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยแต่ก็ยังไปไม่ได้เสียดายงานนะคะก็ด้วยเหตุนี้ อืมเดี๋ยวป้าอ้อนจะเล่าไปเรื่อยๆนะคะเล่าหลายๆอ่า อี พี เพื่อให้เพื่อนๆได้รับฟังถ้าเพื่อนๆน่ะ ไม่ชอบใจฟังหรืออะไรก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะคะ คือ เราก็อยากเล่าไปแบบนี้นะคะ อยากเล่าประสบการณ์ว่าทำไมต้องมาอยู่นอร์เวย์ทำไมไม่กลับไปอยู่บ้านเราอยากกลับค่ะแต่ว่า มันเสียดายงานแล้วก็เราถือพาสปอร์ตนอร์เวย์เราก็ต้องต้องทำตามกฎนะคะ อืม ถามว่า มาอยู่นอร์เวย์เนี่ยดีไหมดีดีตรงที่มีการรักษาพยาบาลที่ดีนะคะซึ่งอายุถ้าเราแก่ป่านนี้ มันจะต้องเจ็บป่วยมันจะต้องมีเงินที่จะต้องรักษา โรคซึ่งเราคิดว่าเราไม่มีเงินที่จะไปรักษาที่ประเทศไทยเยอะแยะ เพราะว่าเราเสียภาษีประเทศนี้ป้าอ้อนก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ประเทศนี้ เพื่อ อืม การที่เราอยู่ ประเทศนี้เราเสียภาษีเยอะเราก็ต้องรอผลที่ตรงนั้นด้วยนะคะด้วยเหตุที่ป้าอ้อนต้องอยู่ประเทศนี้นะคะป้าอ้อนมาอยู่ประเทศนี้ได้ประมาณสิบสามปีแล้วค่ะ สิบสามปี ซึ่งป้าอ้อนก็ สิบสามปีเนี้ยถามว่ามันดีไหม ทำไมถึงไม่เอาลูกมาอยู่ด้วยมันมันก็ดีค่ะแต่ว่ามันเป็น เราก็รู้กันอยู่เนาะ ว่า เส้นผมสีของเรามันสีดำ ให้ไปโกกไปย้อมยังไงมันก็ ไม่ใช่สีขาว เนาะก็เข้าใจกัน ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ไว้ขอโอกาสของให้ป้าอ้อนทำคลิปได้เล่าเรื่องในชีวิตต่อๆไปนะคะ ก่อนหางานทำก่อนได้งานประจำมีชีวิตที่ลำบากยังไงนะคะ แล้วป้าอ้อนทำงานอะไร เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะ